สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับพบกัน ยามเย็นวันนี้นะครับกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ พาทุกท่านมาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้ นำวัวสาวนะครับแม่อิงฟ้าออกมาเล็มหญ้านะครับ วันนี้จะมาพูดถึงในส่วนของหัวนมนะครับ เนื่องจาก แม่วัวตัวนี้ใกล้กำหนดคลอดแล้วนะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ มาดูว่าลักษณะเต้านมนะครับหัวนม ลักษณะแบบนี้นะครับ ลูกของเขา จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ เพราะว่ากำหนดคลอดวันที่2มิถุนายนนะครับอีกประมาณ20วันเราก็ จะได้รู้นะครับว่า ลูกของเขาจะเป็นแบบไหนนะครับตัวเมียหรือตัวผู้ ดังนั้นวันนี้เรามาดูหน่อยว่า วัว ของเรา จะมีลักษณะ อย่างไรนะครับในส่วนของเต้านมนะครับ ตามที่หลายๆอาจารย์พูดถึงว่าหัวนมแบบไหนนะครับที่จะเป็นตัวเมียนะครับ ลักษณะนะครับที่เขาพูดถึงบ่อยๆก็คือในส่วนของหัวนมที่มัน เอียงไปด้านหน้านะครับ ถ้ามันไปด้านหน้านี่แสดงว่าโอกาสที่จะได้ลูกตัวเมียสูง ส่วนถ้ามันเบนออกมาด้านหลังนะครับด้านท้ายนะครับด้านท้ายออก มาในลักษณะตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้ตัวผู้นะครับซึ่ง เห็นนะครับ หลายตัวนะครับที่สังเกตก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง ดังนั้น ในการดูทางกายภาพนะครับก็ มันก็พอเดาได้นะครับบอกคัดพยากรณ์ได้ระดับหนึ่งแต่ก็ ไม่ 100% ทุกตัวนะครับบางตัวมันก็ ไม่ได้ส่งตัวเมียนะครับมันก็ส่งตัวผู้นะครับท่านผู้ชม แต่ก็เป็นข้อมูลระดับหนึ่งนะครับว่า มีโอกาสนะครับที่เราจะได้ ตัวเมียนะครับเผื่อท่านใดไปซื้อนะครับวัวท้อง8เดือนนะครับ ใกล้คลอดประมาณนี้ก็จะได้ ดูว่านมทรงนี้น่าจะตัวเมียก็เป็นตะซื้อนะครับ เป็นตะซื้อเราจะได้ตัวเมียมาทำพันธุ์ต่อนะครับ ก็เป็น ข้อมูลนะครับคร่าวๆนะครับจากการ ที่ผู้เลี้ยงหลายๆท่านนะครับก็มีประสบการณ์เก็บข้อมูลนะครับอย่างผมก็ มีข้อมูลระดับหนึ่งก็ใกล้เคียงนะครับว่า มีโอกาสที่เราจะได้ตัวเมียนะครับอีกอย่าง วัวมันก็จะสลับลูกนะครับถ้ามันสลับ ผู้มันก็เมียแล้วก็ เมียผู้สลับไปมานะครับหรือบางแม่เขาก็เมียเมียเมีย บางผู้กับผู้ผู้ผู้ครับดังนั้น ก็รอลุ้นนะครับตัวนี้ท้องที่3นะครับตัวแรกตัวเมียตัวที่2ตัวผู้ งั้นท้องที่3เขาก็ต้องตัวเมียนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับในการที่เราจะวิเคราะห์ ดูว่าวัวเรา มีโอกาสที่จะได้ตัวเมียไหมนะครับ ในส่วนของลูกที่คลอดออกมา วันนี้คลิปสั้นๆนะครับ ยามเย็นนะครับ ทักทายกันลาไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืม นะครับ ท่านที่รับชมอยู่ขอบคุณมากมาย แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เยอะเลย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ